เทคนิคสุดท้ายนะคะก็เป็น
กูจะทำให้ได้11ไปคอยดูจะทำได้ไหม
เสริมกำลังใจ
20เดี๋ยวสอนมาก็กู 11ไปคอยดูกูทำได้
วันนี้ น้อง เครียดไหมในการเรียน ไม่เครียด
ไม่
ไม่เครียดใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวครูจะให้สัปดาห์หนึ่งมีกี่วันคะ
สัปดาห์หนึ่งมี10 วัน
หนึ่ง
วันอาทิตย์สีแดง 2วันจันทร์สีเหลือง 3วันอังคารสีชมพู 4วันพุธสีเขียว 5วันพฤหัสบดีสีแสด 6วันศุกร์สีฟ้า 7วันเสาร์สีม่วง
ทิศใหญ่ๆมีกี่ทิศคะ
สอง
ทิศใหญ่ๆมีสี่ทิศหนึ่งทิศเหนือสองทิศใต้สามทิศตะวันออกสี่ทิศตะวันตก อันนี้คือเพลงค่ะ ลองเอาว่าไงคะมีกี่ทิศคะสี่ทิศ
สี่ทิศ
ทิศอะไรมั่งเราบอก
ทิศเหนือ ทิศตะวันออกทิศเหนือ ทิศใต้
เหนือใต้ตกออก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ เดี๋ยว พี่จะมีบัตรทำให้น้องๆ
วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์
ค่ะแล้วเดือนนะคะมีกี่ปีหนึ่งมีกี่เดือนคะ
12 เดือน
หนึ่ง
เดือนมกราคม 2เดือนกุมภาพันธ์ 3เดือนมีนาคม 4เดือนเมษายน 5เดือนพฤษภาคม 6เดือนมิถุนายน 10เดือนกรกฎาคม 8เดือนสิงหาคม 9เดือนกันยายน 10เดือนตุลาคม 11เดือนพฤศจิกายน 12เดือนธันวาคม
ค่ะเดี๋ยวครูจะมีคำถามนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนตอบเป็นรายบุคคลใครตอบได้ยกมือขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะมีรางวัลให้นะคะแล้วก็คำถามแรกก็คือ ธงชาติไทยมีกี่สี ตอบทีละคนค่ะใครตอบได้ลุกขึ้นยืนค่ะ
สามสีค่ะ
ได้แก่สีอะไรบ้างคะ
สีแดง
แล้วก็
สีขาวสีน้ำเงิน
ค่ะถูกต้องค่ะ ต่อไป สัตว์อะไรมีสี่ขา เอาใหม่หนึ่งสองสาม นั่งลงก่อนเดี๋ยวพี่จะนับ หนึ่งสองสามยกมือขึ้น อ้าวน้องด้านหลัง สั สัตว์สี่ขามีอะไรบ้างคะ
แมว
แมวถูกต้องค่ะแมวมารับรางวัลเลยค่ะ แมว ผลไม้อะไรเอ่ยมีขนเต็ม เอาตอบค่ะ เงาะค่ะถูกต้อง ใครมีความสามารถในการร้องเพลงอะไรก็ได้มาสักหนึ่งเพลงยกมือขึ้น ร้องเพลงเนาะ
แตงโมผลใหญ่
ลุกขึ้นยืนค่ะ
ตบมือด้วยเพื่อนตบมือด้วย
ตบมือด้วย3 4แตงโม
ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้แตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆแตงโมเล็กๆแต่เป็นผลใหญ่
ถูกต้องค่ะเก่งมาก สัตว์อะไรมีปีกบ้างคะ
นกนกนก
คนไหนตอบนกก่อนคะ ค่ะถูกต้องค่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวให้น้อง ต่อไปเดี๋ยวให้น้องทำท่า ออกมาทำท่าเต้นให้เพื่อนดูเพลงอะไรก็ได้ท่าอะไรก็ได้ค่ะเอาออกมาเร็ว ไปค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนทำตามค่ะ ไก่ย่างไก่ย่างแล้วค่ะเพื่อน3 4
ไก่ย่าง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 ถูกเผา มันก็เดินไม่เสียบมันก็เดินไม่เสียบ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เอาเก่งมากค่ะ ต่อไป ให้นักเรียนตอบคำถาม คำขวัญของคำขวัญวันเด็กปีนี้ เอาคนที่ว่ายังไม่ได้ตอบเลยนะคะ คำขวัญวันเด็กปีนี้ใครตอบได้บ้างคะ
รอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะ
เก่งค่ะ วันเดือนนี้มีกี่วัน
12
12กี่วันคะ
30
30หรือว่า31จ๊ะ
30
30แน่ใจ
31 31
ค่ะ30วันค่ะ ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวคน ยัง คนไหนที่ยังไม่ตอบอีกคะ
นี่คือ
เอาแบบนี้นะ
แล้วก็แจก
ถาม
แล้วก็แจก
สอนนั้นเป็นไป